อ่ะขออนุญาตลงคลิปเป็นเรียกทานนะพี่
ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวอัดพลังให้นะพี่นะ
ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยแต่ว่ามีคนซื้อแต่ว่าไม่ใช่ชื่อ
ปวดตรงไหนพี่ปวดตรงไหน
ทั้งตัวเลย
ของผม
ฮะ
ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวนะ โอเคเดี๋ยวผมอัดพลังให้
ยกขึ้นไป
มันก็มีขับแวบๆแต่ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะเห็นใช่ไหมครับแสดงว่ากำลัง
เอาสบาย
อ่ะปิดทำแค่หกร้อยนะชำระหนี้สงฆ์วันไหนก็ได้นะ
จะมาแน่
รถหรูแม่รถหรูไหม
อะไรสิงอยู่ในตัวเดี๋ยวดูก่อนโอ้งูตัวเบ้อเร่อเลยสีดำ งูดำงูดำเขียนงูดำ มาจากไหนเนี่ย
มันเป็นความรู้สึกผู้รู้ขึ้นมา
เหรอ
เออรู้ตัวเอง
เฮ้ยมีเกาะความรวยนะเว้ย
โอ้ งูดำเขาอยู่หลังบ้านพี่นะ
มีเกาะ
เขาบอกว่าเขามาจากหลังบ้านมันน่ะเขาพูดอย่างนั้นน่ะ
ก็มีแผนที่จะซื้อ
หลังบ้านที่ไหนคะ
หลังบ้านพี่อ่ะ
มันมีสองหลัง
ผมรอเลย
ไม่รู้ เขาบอกว่าเขาอาศัยอยู่หลังบ้าน
ผมรอสะพานผมไม่บน
วิญญาณงูดำอ่ะ
เขามีระบบไม่มีเหรอแม่รถอะไม่มีบ้างเหรอเหรอบ้านเมืองไม่เห็นเหรอ
เอ๊ะ บ้านมีพระภูมิไหม
บ้านนี้นะเกาหัวเริ่ม
ไม่ มัน
ฮะ
ห้องโอเคแม่เข้าใจแล้ว
หลังนึงมีค่ะหลังนึงมี
หลังหนึ่งมีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งอยู่ทิศอะไร
ทิศเอ่อทิศเหนือ
ตั้งนะ ตัวสารนะอยู่ทิศอะไรไม่ใช่หันหน้านะ
อ๋อตัวศาลก็อยู่ทิศเหนือตะวันออก
ถ้าเรายืนยืนกลางยืนกลางบ้านน่ะ
อาจารย์ด่วน อาจารย์ใส่ตารางก่อนเออใส่ตารางก่อน
ถ้าเรายืนกลางบ้านน่ะ เอาเข็มทิศวัดน่ะ ตัวสารอยู่ทิศอะไร
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
พระอาทิตย์ขึ้นทางนั้นเหรอ
พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออก
ทางศาลหรือเปล่า
ใช่
พระอาทิตย์ขึ้นทางศาลนะ
ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นทางศาล
ไปเช็คให้ดีนะ
ค่ะ
เอาเข็มทิศไปวัดนะ
ค่ะ
ถ้าเช้ามาพระอาทิตย์จะขึ้นตะวันออก
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยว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 
ขึ้นทางศาลอันนั้นหรือเปล่า
แม่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ที่เราที่เรายืนตรงกลางอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นก็ดี แต่รู้สึกแล้วเราถวายของบ้างไหม
มาป๊าป๊ามาผมอยากผมผมอยากพาแม่ยายมาแล้วก็พี่สาว
ก็ถวายวันพระ
เออ
แฟนแล้วก็แฟนมาด้วย
แต่บางทีไม่อยู่ก็ไม่ได้ถวาย
อ๋อ ไม่เป็นไร
เพราะจะไปมาหลายบ้าน
เออ เข้าใจเข้าใจ
มันจะพูดเนี่ยมันปกปิดไม่เป็นปกปิดไม่ได้ไงเออมันปกปิดไม่ได้ไง
ลองลองลองไปเช็ค เอาเข็มทิศไปวัดดูนะพี่นะ
ค่ะ
ทำแม่งทำแม่งตรงพระภูมินี่แหละ
อืม
ไม่รู้ทิศอะไรกันแน่เอาเข็มทิศวัดดีกว่าเนาะพี่เนาะ
เขาให้บาย
ค่ะ
จะชัวร์กว่า
แล้วต้องยังไงคะวัดแล้ว
ก็คือ ถ้าไปอยู่ใต้กระใต้กระตกอ่ะ ห้ามไปอยู่นะ
อ๋อนี่นี่เหนือตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอน
เออถ้าเหนือไม่เป็นไร
เอ็มเดี๋ยวรอต่อนี้เลยนะ
เนาะ เหนือไม่เป็นไรลองดูตรวจดูอีกทีนะ
คนละไปค่ะ ค่ะ
เพื่อความชัวร์เนาะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะแต่อีกหลังไม่มีพระภูมิเจ้าที่
ออกไปแล้วหรือว่าจะไม่ออก
ฮะ
อีกหลังไม่มีพระภูมิเจ้าที่
อีกหลังไม่เป็นไรหรอก
โอเค
เออหลังนั่นแหละ ผมดูอะ
อะไร
รถอะ
ไม่ใช่ใช่ใช่ที่ออฟ
แต่งูดำฝันเห็นบ่อยตีตายทุกตัว
นะ
กูเป็นคนไปออกกับเขา
ในฝันในฝัน
นี่หน้าล่ะ ท่านบอกเขาเป็นงูดำ
ตีตายทุกตัว
เออ
ในฝันเหรอ
ใช่ค่ะ
ตีงูดำในฝันตายทุกตัว
งูทุกตัวสีทองสีอะไรก็ตีตายหมด
แต่ฝันเห็นงูดำบ่อยไหม
ก็เมื่อก่อนบ่อย
นี่แหละ งูดำที่อยู่ในตัวพี่นั่นน่ะ
อืม
คงจะเป็น
และไอ้และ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 อย่างคนคนเนี้ยแม่
เขาอยู่หลังบ้านนะ เขาบอกเขา
เขาแบบว่า
บ้าน
เขาเป็นวิญญาณอยู่หลังบ้าน
ไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปตรงนั้นไปตรงนี้
อ๋อ น่าจะบ้านเก่า
พี่ไปอุทิศให้งูดำบ่อยๆเลยนะ
ค่ะ
และพระภูมิเจ้าที่ด้วย
ค่ะ
ทำบุญเคยให้พระภูมิโมทนาบุญไหม
ให้ค่ะ
โอเคดีแล้ว
ตัวเองอยู่แล้วแม่
ถูกต้องเอาตัวเอง
เอาตัวเองอยู่แล้วแม่
ใช่
อุทิศให้ปอบด้วยนะ
คนละรุ่น
เอาแค่นี้แหละ